สวัสดีปีใหม่ไทยค่ะ สาระสารู้จะพาไปเที่ยวงานสงกรานต์กรุงเทพ เที่ยววิถีใหม่ในยุคโควิด แต่งชุดไทยเที่ยววัด ชมการละเล่นโบราณ วัฒนธรรมการแสดงมหรสพที่หาดูได้ยาก พานั่งเรือการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ไปท่าน้ำวัดอารามหลวง สรงน้ำพระพุทธรูปเพื่อเป็นสิริมงคลในการเริ่มต้นปีใหม่ ภายในวัดยังมีประเพณีก่อเจดีย์ทราย ถือเป็นประเพณีสำคัญในช่วงเทศกาลสงกรานต์ของไทย เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนาโดยตรง เป็นความเชื่อเรื่องของเวรกรรม ที่ก่อเจดีย์ทรายเพื่อนำเอาเศษดินทรายที่ติดเท้าเราออกจากวัด คืนกับวัดในรูปของเจดีย์ทราย เพื่อถวายแด่พระพุทธเจ้าออกจากท่าเรือท่าเตียน สาระสารู้ นั่งเรือของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เดินทางต่อไปที่วัดระฆัง วัดที่เป็นมงคล ใครได้มากราบไหว้ จะมีชื่อเสียงโด่งดัง สรงน้ำพระพุทธรูปให้การเริ่มต้นปีใหม่ที่มีความสุขรำตารีกิปัตเป็นการฟ้อนรำวัฒนธรรมร่วมของภาคใต้ไทย มาเลเซียและอินโดนีเซีย ใช้พัดประกอบการรำจึงดูอ่อนช้อย นิยมรำในจังหวัดปัตตานี การละเล่นรื่นเริงตามประเพณีท้องถิ่นภาคกลาง ลำต้นวรเชษฐ์บอกถึงบรรยากาศอันรื่นเริง สนุกสนาน บอกถึงสีสันธรรมชาติที่สวยงามวัดอรุณหรือวัดแจ้ง มีพระปรางค์ตั้งเด่นเป็นสง่าริมแม่น้ำ ใครได้มากราบไหว้ ชีวิตจะรุ่งโรจน์ทุกวันคืน ในวันสงกรานต์ผู้คนพากันเข้าวัดทำบุญ ประเพณีตักบาตรข้าวสารยังเป็นที่นิยม เพราะเป็นของที่เก็บไว้ได้นาน วัดบริจาคทานให้คนที่ลำบากได้ คลองสะบัดชัยเป็นการละเล่นพื้นบ้านภาคเหนือ ในอดีตใช้ตียามออกศึกสงคราม เพื่อเป็นสิริมงคล ต่อมาได้ให้กลองชัยมงคล ใช้ในขบวนฟ้อนรำ มีลีลาการตีกลองแบบโลดโผนเร้าใจ ถึงท่าน้ำวัดประยูร ได้กราบสักการะพระเจดีย์องค์ประธานสีขาว เพื่อเสริมบารมี ใกล้กับวัดเป็นย่านกุฎีจีนค่ะ เป็นที่อยู่อาศัยของคนไทยเชื้อสายโปรตุเกส พาเดินเที่ยวชมของดีของย่าน โบสถ์ซานตาครูซ เป็นโบสถ์เก่าแก่ที่สวยงามต้นกรุงรัตนโกสินทร์ พาเดินลัดเลาะไปซอยกุฎีจีนสาม ไปชิมขนมฝรั่งกุฎีจีนร้านธนูสิงห์ เป็นขนมสไตล์ฝรั่งปนจีน คล้ายขนมไข่ แต่มีหน้าผลไม้แห้ง สไตล์จีน เลิ้งโปงลาง เป็นท่ารำพื้นบ้านของอีสาน ทำนองเร้าใจสนุกสนาน ท่ารำคล่องแคล่วว่องไว เป็นเอกลักษณ์วัฒนธรรมอีสาน วัดภูเขาทองเป็นสถานที่หลักในการจัดงานสงกรานต์วิถีใหม่ นุ่งไทยเข้าวัด สาระสารู้จะพาเดินขึ้นไปสักการะพระบรมบรรพตภูเขาทอง เป็นเจดีย์ที่สร้างแบบไทยผสมพม่า จำลองมาจากเจดีย์กรุงศรีอยุธยารำขันดอกเป็นศิลปะล้านนา ถือพานดอกไม้ มีโปรยดอกไม้ ทำให้การฟ้อนนั้นไม่น่าเบื่อและเพลิดเพลิน หุ่นละครเล็กเป็นการแสดงหุ่นทั้งตัว เชิดโดยคนสามคน การเชิดต้องสัมพันธ์กัน และสัมพันธ์กับท่ารำ การเคลื่อนไหวของตัวละคร คนเชิดจึงต้องมีความชำนาญเป็นอย่างมาก
สีดา พันองค์พระลักษณ์ ผู้ภักดี
เฮ้ย เดินทาง มาถึง ถิ่นที่ โพธาวา
การแสดงโขนนั่งราวอยุธยา เป็นโขนที่มีราวไม้กระบอกพาดตรงกลางหน้าฉาก ผู้แสดงจะเป็นผู้ชายทั้งหมด มีคนพากย์บทเจรจา ไม่มีขับร้อง บรรเลงดนตรีโดยปี่พาทย์ ผู้แสดงสวมหัวโขนปิดหน้า วันนี้เป็นการแสดงตอนสมณฐานหาคู่ค่ะ วัดราชบพิตรเป็นวัดที่นำโลกตะวันตกผสานกับโลกตะวันออกอย่างลงตัวที่สุด พระอุโบสถเป็นอาคารแบบไทย แต่ภายในตกแต่งเหมือนโบสถ์คริสต์ เป็นสถาปัตยกรรมรูปครึ่งไทยฝรั่งที่สวยงามมาก ใครไม่เคยมา ควรมาเที่ยวชมวัดอารามหลวงแห่งนี้เป็นอย่างยิ่งค่ะ ระบำชนไก่เป็นการละเล่นพื้นบ้านของภาคใต้ บอกถึงลักษณะท่าทางของไก่ชน ลีลาของไก่ชนที่นำมาเล่นกัน เพื่อคลายความเครียด สร้างความคลึกครื้น ให้คนเลียนแบบไก่ขัน ไก่ตีปีก ไก่ไซ้ขน การให้น้ำไก่ การแสดงให้ไก่สองตัวตีกัน
ชาวบ้านนี่กองเชียร์นี่เขา
ขอเสียงปรบมือให้กับฝ่ายผู้ชนะไก่สีเขียว
เอาชาวบ้านนี่เขาโกรธแค้นอะไรไก่สีแดงหรือเปล่าฮะ
หากชอบการท่องเที่ยวสนุก ได้สาระแบบนี้ กดติดตามช่องสาระสารู้ค่ะ ขอส่งความสุขให้ทุกท่านในวันปีใหม่ไทยค่ะ